สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by tuan นะคะ วันนี้นะคะเตือนนำในเรื่องของกฎ สิบเจ็ด วินาทีที่หลายคนอาจจะรู้และหลายคนอาจจะไม่รู้นะคะ ในเรื่องของการที่เรานั้นส่งคลื่นความถี่หรือความคิดหรืออยู่ในสิ่งที่เรานั้นกำลังคิดกำลังรู้สึกอยู่ ให้มากเกิน สิบเจ็ด วินาทีแน่นอนค่ะว่ากฎ สิบเจ็ด วินาทีถ้าใครเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่เรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดหรือชอบก็จะได้ศึกษาว่ากฎ สิบเจ็ด วินาทีเนี่ยของอับราฮัมฮิกเนี่ยเขามีความรู้สึกหรือส่งคลื่นแบบไหน ถ้าวันนี้คุณเป็นหนี้อยู่ อาการลักษณะความคิดความเชื่อของคนที่เป็นหนี้ คุณลองสังเกตดูว่าเรามีความคิดที่เกี่ยวกับอดีตหรือเรื่องราวที่เราเจออยู่ ไม่ว่าจะเป็นการคิดว่าเราจะเอาเงินไปใช้หนี้อย่างไร เราจะหารายได้มาจากไหน ความคิดของเราในระหว่างที่เราคิดในเรื่องของการเป็นหนี้หรือการแก้ปัญหาเนี่ย มันจะวนลูปอยู่อย่างนี้ แต่กฎ สิบเจ็ด วินาทีก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้ความสนใจโฟกัสไปที่หนี้หรือปัญหา สิ่งสิ่งนั้นมันก็จะขยายและเพิ่มขึ้น ทำให้คุณนั้นมีหนี้เพิ่มขึ้น ทำให้คุณนั้นมีปัญหาเพิ่มมากขึ้น เพราะกฎสัจธรรมหรือกฎ สิบเจ็ด วินาทีสิ่งใดที่คุณโฟกัสให้ความสนใจพุ่งความสนใจไปที่สิ่งนั้น สิ่งนั้นจะขยายและใหญ่ขึ้นในวันนี้ทางออกหรือวิธีการในการที่เราจะจัดการในการแก้ปัญหาทางด้านเรื่องหนี้แน่นอนค่ะว่าถ้าเรามัวแต่มานั่งสมาธิหรือเรามัวแต่การที่จะคิดบวกอย่างเดียวไม่ได้อาจที่จะทำช่วยให้เรานั้นสามารถปลดหนี้ได้แต่วิธีการมันต้องทำควบคู่กันกับโลกภายนอกไม่ว่าจะเป็นการเจรจากับเจ้าหนี้หลายคนใช้ความกลัวในการใช้ชีวิตแน่นอนค่ะว่าความกลัวมันเป็นตัวที่จะฉุดรั้งไม่ให้เรานั้นสามารถพบกับทางออกหรือวิธีการใหม่ๆในการแก้ปัญหาได้ การเผชิญหน้าการยอมรับความจริงจึงสามารถที่จะช่วยให้เรานั้นพบกับทางออกได้ง่ายขึ้น อย่างแรกคุณต้องเจรจาในโลกภายนอกกับเจ้าหนี้หรือวิธีการที่คุณจะจัดการ คุณลองเขียนแผนการออกมาว่าคุณจะจัดการวิธีการจัดการหนี้ได้อย่างไรบ้าง วิธีการอย่างไร ลด ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้อย่างไร ถ้าหลายคนบอกว่ารายได้ของเรานั้นมันเป็นตัวสำคัญมากๆที่จะช่วยให้เราปลดหนี้ได้ แล้วมันมีวิธีการที่จะเพิ่มรายได้อะไรได้บ้าง นั่นคือในโลกภายนอก แต่โลกภายใน สิบเจ็ด วินาทีก็คือการที่คุณนั้นทำงานกับโลกภายในโดยใช้ความคิดแรงสั่นสะเทือนของคุณนั้นเป็นจุดกำเนิดเพื่อที่จะไปดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาตามกฎของแรงดึงดูด การที่เราจะโฟกัสถึงสิ่งดีๆได้ คุณต้องมองข้ามความจริงอยู่ตรงหน้าว่าคุณรู้สึกอย่างไรแน่นอนค่ะว่าถ้าคนที่เป็นหนี้อยู่ตอนนี้ อารมณ์ความรู้สึกจะมีอารมณ์ความรู้สึกที่รู้สึกไม่ดี รู้สึกผิดหวัง รู้สึกมองโลกในแง่ร้าย รู้สึกเศร้าเสียใจ อารมณ์เหล่านี้เป็นอารมณ์ที่อยู่ในระดับต่ำ แน่นอนค่ะว่าถ้าคุณเพิ่มระดับอารมณ์มากขึ้น มันก็จะไปดึงดูดสิ่งที่เป็นเรื่องราวลบๆเพิ่มมากขึ้น วิธีการที่เราจะใช้กฎ สิบเจ็ด วินาทีก็คือการที่เราจะต้องมีสติ มีการโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องมองให้เห็นภาพที่เราต้องการว่าเราปรารถนาภาพอะไร ยกตัวอย่างเช่น ภาพที่เรานั้นสามารถมีความสุขกับครอบครัวได้ ท่องเที่ยวได้ แต่ถ้าหลายคนบอกว่า ตอนนี้สถานการณ์ทางด้านการเงินของฉันแย่มาก ฉันไม่สามารถที่จะคิดได้ แน่นอนค่ะว่าจะต้องใช้คำว่าฝึกฝน หรือใช้คำว่าฝึกหรือฝืน เพื่อที่จะทำให้จิตของคุณร่างกายของคุณ พยายามที่จะนึกถึงความรู้สึกที่มันเป็นความรู้สึกดีๆ ถ้าวันนี้เราปล่อยให้ความคิดของเราร่างกายของเราไหลไปตามสถานการณ์ตรงหน้าที่เป็นหนี้อยู่นั้น แน่นอนค่ะว่ามันจึงยากที่จะออกจากสถานการณ์ตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นมองข้ามโดยการใส่รูปแบบพฤติกรรมใหม่ๆเข้าไปยกตัวอย่างเช่นการนั่งสมาธิ การทำสมาธิเป็นหนึ่งเครื่องมือที่จะช่วยให้เรานั้นมีสติอยู่กับปัจจุบันเพิ่มมากขึ้น สติในที่นี้หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความคิดโผล่ขึ้นมาที่จะไปคิดเรื่องหนี้หรือไปคิดเรื่องที่ทำให้เราทุกข์ใจนั้น เราก็มีสติแค่รับรู้และปล่อยวาง แล้วรีบแทนที่ภาพหรือความคิดความรู้สึกที่คุณปรารถนาที่คุณต้องการที่เป็นความรู้สึกบวกๆหรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้น หลายคนฝึกจินตนาการได้เก่งมาก แต่จินตนาการไปถึงปัญหา ไปถึงสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ เคล็ดลับในวันนี้แค่กลับด้านกลับขั้วมัน และมองเห็นพูดคิดรู้สึกถึงแต่สิ่งที่ต้องการ วันนี้ถ้าเราไม่สามารถที่จะมีสตินึกถึงสิ่งที่เราต้องการได้ แน่นอนค่ะว่าเราจะไหลไปตามสถานการณ์ที่มันเป็นลบอยู่ และมันก็จะไปดึงดูดสิ่งที่เป็นลบเพิ่มมากขึ้น กฎ สิบเจ็ด วินาที ถ้าเราโฟกัสสิ่งนั้นนานพอเกิน สิบเจ็ด วินาที สิ่งดีๆก็จะหลั่งไหลเข้ามาถ้าคุณโฟกัสเรื่องดี และการทำงานในโลกภายในกับภายนอกก็จะทำงานสอดประสานกัน สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆ หลายคนมองข้ามและกำลังไปโฟกัสหรือใช้กฎ สิบเจ็ด วินาที บางคนเป็นเดือน บางคนเป็นปีที่โฟกัสถึงแต่สิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ โฟกัสถึงแฟนเก่า โฟกัสถึงเรื่องอดีต โฟกัสถึงเจ้านาย โฟกัสถึงเหตุการณ์ร้ายๆที่เคยเกิดขึ้นในชีวิต สิ่งนั้นมันจะวนกลับมาหาคุณในปัจจุบันและอนาคต มันจึงทำนายอนาคตได้ ถ้าเราไม่ย้ายความคิดไม่ย้ายเรื่องที่เราเล่าเรื่องใหม่ในหัวของเรา เล่าเหตุการณ์ เล่าความรู้สึก เลือกสรรดึงอารมณ์ อนาคตเข้ามาใช้ในปัจจุบัน อารมณ์ในอนาคตเช่น คุณมองเห็นภาพตัวเองอยู่ในบ้านแบบไหน ความรู้สึกอย่างไรกับคนรัก เงินจำนวนเท่าไหร่ คุณฟินแบบไหน เอาอารมณ์ประมาณนั้นเข้ามาอยู่ในปัจจุบันให้ได้ โดยการใช้สมาธิเข้าไปช่วย สมาธิจึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆ ที่เพื่อนๆนั้นสามารถฝึกฝน คุณอาจจะใช้เวลา ห้า นาทีถึง สิบ นาที ในการทำสมาธิให้พลังแห่งปัจจุบันใช้ในการมีสติในการเลือกสรรความคิด เพราะในแต่ละวันความคิดของเรานั้นมีมากเกิน หกหมื่น เรื่อง และส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเดิมๆทั้งนั้น เรื่องราวที่มันเป็นเรื่องลบๆ การปลดหนี้สามารถทำได้ คุณต้องใช้เวลาและให้สตินั้นในการเลือกสรรความคิด เพื่อที่กฎ สิบเจ็ด วินาทีจะไปดึงดูดเหตุการณ์ดีๆเข้ามา ค่อยๆใส่ ค่อยๆเติมโบนัส หรือเติมปุ๋ยให้กับต้นไม้ด้วยการคิดดี หรือลงมือทำอะไรใหม่ๆ ที่มันทำให้รายได้ของเราเพิ่มมากขึ้น จัดสรรรายทำรายรับรายจ่าย การเป็นหนี้แค่คิดบวกอย่างเดียว ไม่ได้อาจจะช่วยให้หนี้ทั้งหมดของคุณหายไป แต่มันเป็นเหมือนบันไดขั้นแรก หรือเป็นจุดเริ่มต้น เพราะถ้าคุณเริ่มคิดลบตั้งแต่แรกแน่นอนค่ะว่าสิ่งลบๆมันก็จะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นหนี้คุณวางแผนในโลกภายนอก ไม่ว่าจะเป็นการทำรายรับรายจ่ายก่อน รวบรวมหนี้ทั้งหมดออกมา ว่าเราจะเจรจากับใครบ้าง เราจะยอมรับศิโรราบกับความจริง แล้ววางแผนใหม่ สิ่งสิ่งนี้มันจะสามารถช่วยให้เรานั้นมีสติเพิ่มมากขึ้น เพราะอะไรก็ตามที่ไม่ได้ทำให้เราตาย มันจะทำให้เราเติบโต บางสิ่งบางอย่าง สารจากจักรวาลเขาส่งมากับปัญหา ปัญหาเหล่านี้อาจจะทำให้คุณเติบโตขึ้นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง จักรวาลอาจจะสื่อสารผ่านเรื่องราวที่เป็นปัญหา เพื่อที่ให้ทำให้เรานั้นเรียนรู้เข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้น เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างอะไรใหม่ๆ การมีสติเพิ่มมากขึ้น เพียงแค่เรามองให้เห็นว่าปัญหานั้นเขาให้บทเรียนอะไรกับเรา เขาต้องการสื่อสารให้เราเรียนรู้อะไรดีๆกับชีวิตเพิ่มมากขึ้น เพราะทุกคนนั้นเกิดมาเพื่อเติบโต เพื่อเรียนรู้ เพื่อที่ทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมและดีขึ้น ทุกๆวัน สำหรับวันนี้นะคะ เตือนก็เชื่อว่าทุกคนนั้นจะสามารถลองนำไอเดียหรือเคล็ดลับดีๆนี้ไปใช้กับชีวิต ถ้าหลายคนกำลังท้ออยู่ และเตือนเป็นกำลังใจให้ สำหรับวันนี้ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข ใครที่ชอบอยากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจก็สามารถทำได้นะคะ แล้วเรามาเจอกันในเคล็ดลับดีๆถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ